สวัสดีค่ะ สัปดาห์นี้เรามาเรียนรู้หน่วย
ฝน พร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว
ไปกันเลย
ฉันคือเมฆ ฉันคือเมฆ ลอยไปลอยมา อยู่บนฟากฟ้า ลอยไปลอยมา ลอยมาลอยไป ฉันเกิดขึ้นจากไอน้ำน้อย ที่ลอยขึ้นบนนภา แล้วเจออากาศที่เย็นเย็น ฉันเย็น ฉันจึงเข้ามา เข้ามารวมตัวกัน มาผูกสัมพันธ์เป็นเมฆ ฉันคือเมฆ ฉันคือเมฆ ลอยไปลอยมา อยู่บนฟากฟ้า ลอยไปลอยมา ลอยมาลอยไป ฉันคือเมฆ ฉันคือเมฆ ลอยไปลอยมา อยู่บนฟากฟ้า ลอยไปลอยมา ลอยมาลอยไป ฉันเกิดขึ้นจากไอน้ำน้อย ที่ลอยขึ้นบนนภา แล้วเจออากาศที่เย็นเย็น ฉันเย็น ฉันจึงเข้ามา เข้ามารวมตัวกัน มาผูกสัมพันธ์เป็นเมฆ ฉันคือเมฆ ฉันคือเมฆ ลอยไปลอยมา อยู่บนฟากฟ้า ลอยไปลอยมา ลอยมาลอยไป
เป็นยังไงบ้างคะครูผึ้ง
สนุกมากเลยค่ะครูกาย
แต่เอ๊ะครูผึ้งคะวันนี้ทำไมท้องฟ้าถึงมีสีดำคะ
แสดงว่าฝนก จะตกแน่ๆเลยค่ะครูไก่
นั่นสิคะครูพึ่ง
ถ้าอย่างนั้นเราไปหาอุปกรณ์ในการป้องกันฝน
แต่เอ๊ะอุปกรณ์ที่ใช้ในการกันฝนมีอะไรบ้างนะ
อุปกรณ์ที่ใช้ในการป้องกันฝน 1. เสื้อกันฝน
雨衣
อีกรอบหนึ่งนะคะ เสื้อกันฝน
雨衣
2ร่ม
雨伞
อีกทีนะคะ ร่ม
雨伞
3. รองเท้าบูท
雨鞋
อีกครั้งนะคะ รองเท้าบูท
雨鞋
เอ๊ะเด็กๆคิดว่า สัตว์ในฤดูฝนมีอะไรกันบ้างเอ่ย ไปดูกันเลยจ้า
กบ青蛙งูเสือ
ยุง
蚊子
ตะขาบ
蜈蚣
สำหรับหน่วยฝน คุณครูก็ขอฝากเด็กๆไว้เพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในหน่วยถัดไปค่ะ